สวัสดีครับ โรงแรมคลาสสิคคามิโออยุธยาสวัสดีนะครับ เทศกาลอาหารญี่ปุ่นนะครับ ยอดนิยมกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ วันที่ 1 2 3 ตุลาคมนี้นะครับ เย็นวันพุธพฤหัสวันศุกร์นะครับ 3 วันนะครับ โรงแรมจัดเทศกาลอาหารญี่ปุ่นนะครับเพียงท่านละ 790 บาทเท่านั้นเองนะครับ 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มนะครับ ที่โรงแรมคลาสสิคคามิโออยุธยานะครับ จัดเต็มเหมือนเดิมครับ บุฟเฟ่ไม่จำกัดเวลานะครับ นั่งยาวได้เลยนะครับ อาหารญี่ปุ่นมีหลากหลายนะครับ มีทั้งซาซิมิแซลมอนสดๆเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งชาบู มีทั้งราเมนนะครับ ของทานเล่นของหวานนะครับ จากคาเฟ่แคนเทอรี่จัดหนักจัดเต็มสำหรับไทยอยุธยาเหมือนเดิมนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ครับ จะพามาดูอาหารนะครับ ว่าเทศกาลเรามีอาหารอะไรบ้างนะครับ มุมนี้นะครับจะเป็นซูชินะครับ มีทั้งปลาไหลย่างนะครับ แซลมอนสดๆนะครับ กุ้งหวานนะครับ หลากหลายมากมายเลยครับทูน่าก็มีครับครับ จะพามาดูอาหารนะครับ ว่าเทศกาลเรามีอาหารอะไรบ้างนะครับ มุมนี้นะครับจะเป็นซูชินะครับ มีทั้งปลาไหลย่างนะครับ แซลมอนสดๆนะครับ กุ้งหวานนะครับ หลากหลายมากมายเลยครับทูน่าก็มีครับซูชิสดๆนะครับ เติมตลอดนะครับ อยากได้ จัดให้นะครับ ไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะครับ สดๆเลยนะครับ มีทั้งปลาแซลมอนนะครับ ปีกนกนะครับ กุ้งหวานฮากามิปูอัดปลาหมึกยักษ์ปลาไหลย่างนะครับ ญี่ปุ่น ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ สดๆ ใหม่ ๆ เลยครับ ครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นมิโซะราเมงนะครับทำใหม่ๆนะครับ ร้อนๆที่ต่อที่เลยนะครับ คุณลูกค้าเลือกเนื้อสัตว์ที่ต้องการนะครับ แล้วก็จะมีกุ๊กของเราคอยทำให้นะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นชาบูกับอูด้งซุกี้นะครับ ใหม่ๆร้อนๆที่ต่อที่เหมือนกันครับ นะครับ ตัวราเมนของเราเนื้อสัตว์มีให้เลือกหลากหลายนะครับ มีทั้งปลากระพงสดๆเลยนะครับ หมูสามชั้นนะครับ หมู ปลาหมึกนะครับ แล้วก็ เนื้อไก่ก็มีครับ ครับส่วนด้านนี้จะเป็นอาหารมุมใน hot dish ของเรานะครับ มีทั้งข้าวญี่ปุ่นนะครับ กระดูกหมูชุบแป้งทอดนะครับ ทั้งของทานเล่นของหลักนะครับ อยู่ใน hot dish เสิร์ฟร้อนๆนะครับ แล้วก็มีซุปด้วยนะครับ ปลาหมึกผัด รวมกระเทียมนะครับ กุ้งสับสาหร่ายทอดนะครับปลากระพงนึ่งซีอิ๊วครับครับ มุมด้านนี้จะเป็นอาหารใน hot dish ของเรานะครับ มีทั้งข้าวผัดกระเทียมนะครับ กระดูกหมูชุบแป้งทอดครับ เนื้อย่างซีอิ๊ว ปีกไก่ ทอดซอสบาร์บีคิวนะครับ เต้าหู้สเต็กเต้าหู้นะครับปลากระพงนึ่งซีอิ๊วกุ้งสับห่อสาหร่ายนะครับ แล้วก็ปลาหมึกผัดกระเทียมครับ ครับ ส่วนมุมด้านนี้ก็จะเป็นสลัดบาร์นะครับ ของทานเล่นญี่ปุ่นนะครับ ส่วนมุมด้านนี้จะเป็นสลัดบาร์นะครับ ถัดไปก็จะเป็นของทานเล่นหมี่เย็นนะครับ มีทาโกยากินะครับ ชิชโมะนะครับ เกี๊ยวซ่า สาหร่ายดองญี่ปุ่นนะครับ วัตถุดิบพรีเมียมสดใหม่ครับ หมี่เย็นเลือกเส้นได้เลยนะครับ ทานจะเอาเส้นอะไร อูด้งก็มี เส้นโซบะก็มีครับ โคอิบินะครับ กุ้งทอดนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับจะเป็น station ของเทมปุระโมรินะครับ ทอดใหม่ๆร้อนๆนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นยากิโมรินะครับ ปิ้งย่าง มีทั้งเนื้อวัว เนื้อไก่ ปลาหมึก ปลาแซลมอนนะครับ เลือกได้นะครับ ไม่จำกัดครับ ย่างมาให้ร้อนๆ เสิร์ฟที่โต๊ะเลยครับ ส่วน บาร์บีคิวย่างใหม่ๆร้อนๆนะครับ แล้วเราไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะนะครับ ทานคู่กับซอสหลากหลายเลือกได้เลยนะครับ ทั้งยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็ไทย น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็มีให้นะครับสำหรับคนไทยเรา ครับ ส่วนมุมด้านนี้นะครับ จะเป็นเค้กของหวานจากคาเฟ่แคนโทรี่นะครับ จัดให้เต็มเต็มยาวบุฟเฟ่ลายไปจนสุดเลยนะครับ มีทั้งชีสเค้กนะครับ เค้กเรามีให้เลือกมากมายเลยนะครับ มีทั้งเค้กชีสเค้กนะครับ เค้กชาเขียว butter cake ช็อกโกแลตนะครับ สดๆ ใหม่ๆ จากคาเฟ่แคนทอรี่นะครับ ครัวซองพุดดิ้งก็มีนะครับ อร่อยมากครับ ด้านนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับ แล้วก็ไอศครีมชาเขียวทานคู่กับถั่วแดงนะครับ
วันหลัง
<laughs>